ครับ โมเซนเจอซ้ายครับของก้าวพยายามเตะตัดล่างครับ ซ้ายอีกทีครับ
ก็ต้องโดนแบบนี้ครับถ้า
ซ้ายครับอีกทีครับหมัดครับดักไว้ครับหมัดครับดักอีกทีครับ
ติดติดก็ยังได้ลุ้นนะครับ ก็ก้าวหน้านี่เราก็เห็นหลายๆไฟท์ครับ โมเซนเบียดเร็วขึ้นครับ ก้าวหน้านี่ครับโอ้
ไม่ออกครับก้าวหน้า โมเซนยึกยึกยักยัก ถีบมาครับโอ้นี่ครับลูกเก่งมาแล้วครับ ช็อตนี้ครับนี่ครับบอกว่าไม่ฟาวครับ โอ้ก้าวหน้าบอกว่าโอ้ทำมาทั้งชีวิตแล้วครับ ไม่ฟาวครับแต่จะมันจะเดินครับโมเซนซ้ายครับอีกทีครับโอ้ยเกือบเข้าก้านคอครับ เตะมาเกี่ยวต่อยคืนครับ
พยายามเดินเข้าหาครับยกสุดท้าย โมเซนไม่มีทางเลือกแล้วนะครับต้องได้นับครับเพื่อตีเสมอ
หรือไม่ก็อาจจะต้องเคลียร์ตรงนี้ออกไปครับให้มันฟาวให้หมดครับโอ้โหหมัดซ้ายครับนี่ครับ แม่ไประแวงลูกเตะครับ
ได้ฉายเลยครับ โอ้ยซ้ายครับโอ้เตะเข้าคอนี่ โมเซนครับถือว่าแทบจะโดนฝังกบแล้วครับอ้าวก้าวหน้าโอกาสจะน็อกให้ได้เลยครับ ทำอันตรายก้าวหน้าได้บ้างหรือเปล่าครับโอ้โหดู แต่พอได้ชกในรูปแบบมวยไทยเต็มรูปแบบเนี่ยคือก้าวหน้าเนี่ยดูดีเลยนะครับอ้าวนี่ครับแม่มี